วันนี้พี่อ้นจะพามาดูขนุนที่เขามีความพิเศษไม่มียางเลยนะทุกคนปกติเวลาเรา เอาขนุนมาปอกเปลือกใช่ไหมปอกกินอย่างเงี้ย ยางจะเยอะมากเลยแต่ขนุนเนี่ยพิเศษมากยางไม่มีแถมรสชาติกรอบหวานอร่อยด้วยนะทุกคนมาดูนี่เห็นไหมทุกคน ยางไม่มีเลยเห็นไหมเนี่ยพี่อ้นผ่ามาแล้ว นี่ ปกติเวลาเราผ่านะอุ้ยยางขนุนจะเต็มเลย นี่ดูสิสีเขาสวยมากเลย นี่ทุกคน นี่ เขาจะกรอบ อืมมีความกรอบ เนื้อเขาจะกรอบแล้วก็หวาน ไม่เละไม่ลุ่ยอ่ะ นี่ กรอบมาก อร่อย ใครอยากรู้ว่าขนุนพันธุ์นี้ ชื่อพันธุ์อะไร ทักเข้ามาถามพี่อ้นเลยคอมเมนต์เข้ามาเลยเดี๋ยวพี่อ้นจะบอก